รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่าให้ความชั่วเกิดขึ้น และหากเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้กำจัดเสียทันที นอกจากนี้ก็ต้องฝึกหัดบำรุงใจให้เข้มแข็ง และปราณีตขึ้น เพื่อรับเอาความดี ซึ่งเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้ก้าวถึงความสุข และความเจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปิดทองหลังพระ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนดี คนเก่ง คนกล้า ผู้เพียรพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ให้เกิดขึ้นในสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จัก หรือคุ้นหน้าค่าตามากนัก แต่นั่นนะคะก็คือจิตวิญญาณของคนที่ทำความดี มุ่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดประโยชน์กับสังคม หรือผู้ที่เราเรียกกันว่าผู้ปิดทองหลังพระนั่นเองค่ะ และผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้นะคะ เธอคืออดีตนักเรียนทุน ดีกรีด็อกเตอร์ด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์ และที่สำคัญนะคะยังเป็นมือบรรเลงเพลงขิมนะคะที่หาตัวจับได้ยากทีเดียวแหละค่ะ เพราะว่าเธอนั้นสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเอง และยังสร้างความสุขโดยแบ่งปันเสียงเพลงนี้นะคะ ให้กับคนในสังคมด้วย เราไปติดตามชมการบรรเลงเพลงขิมนะคะ และก็เรื่องราวของเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอ่อแรกๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นเพลงไทยเดิมค่ะตั้งแต่เริ่มที่เรียนตอนประถมเนี่ยก็คือเน้นมาเป็นพื้นฐานทางไทยเดิมหมดเลยแต่ว่าพอเราเอ่อได้ไปเรียนต่อต่างประเทศอะค่ะก็เริ่มเอ่อลองประยุกต์บ้างบางส่วนก็คือเอาเอ่อเครื่องดนตรีไทยคือขิมเนี่ยไปเล่นเพลงที่เป็นแบบ เพลงไทยประยุกต์เพลงไทยสากลอะไรอย่างนี้บ้าง ภายหลังก็ได้เล่นลง YouTube อะค่ะก็รู้สึกว่ามีเสียงตอบรับเข้ามาที่มีคนสนใจค่อนข้างเยอะเพราะเขาไม่ค่อยนึกถึงว่าเครื่องดนตรีไทยจะสามารถไปเล่นเพลงสากลหรือเพลงไทยสากลเพลงป๊อปอะไรเงี้ยได้แต่พอเราเอาลองมาประยุกต์เล่นอะไรใหม่ๆที่แบบเป็นสิ่งที่มันติดหูคนยุคใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มมีความสนใจมากขึ้น คือเราก็ไม่อยากจะเล่นแล้วฟังอยู่คนเดียวค่ะ คือเอ่อเรารู้สึกว่าเสียงดนตรีที่เราเล่นน่ะมันสามารถสร้างความสุขให้คนอื่นได้นี่จริงๆตัวเองก็ชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็พยายามมองหาโอกาสว่าเราจะเอ่อเอาเสียงเพลงเนี้ยไปทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้าง คือเราเห็นว่าเสียงดนตรีเราสามารถไปมีประโยชน์ให้กับที่สถานที่ตรงนั้นได้ แล้วก็จะจะไปเล่นให้เป็นการกุศลอะไรเงี้ยค่ะ เราตัวตัวเราเองเราก็รู้สึก ดีด้วยเราก็รู้สึกแฮปปี้ด้วยว่าเราสามารถสร้างความสุขให้คนอื่นค่ะ
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของปิดทองหลังพระกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปชมภาพบรรยากาศนะคะกิจกรรมน่ารักน่ารักที่อบอวลไปด้วยความสุขค่ะเพราะว่าผ่านเสียงเพลงบรรเลงนะคะโดยเครื่องดนตรีที่เรียกว่าขิมเนี่ยแหละค่ะและวันนี้นะคะผู้ปิดทองหลังพระของเรานะคะผู้แบ่งปันความสุขด้วยเสียงดนตรีนะคะมานั่งอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะขอแนะนำนะคะดร.อาบทิพย์ธีระวงศ์กิจค่ะหรืออาจารย์อ้อมนั่นเองค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีอาจารย์อ้อมนะคะก่อนที่จะ
ค่ะ
พูดถึงกิจกรรมการเล่นดนตรีขิมนะคะ ให้อาจารย์อ้อมแนะนำตัวหรือว่าเล่าสักนิดนึงนะคะว่าอาจารย์อ้อมเนี่ยเอ่อเป็นอัจฉริยะทั้งในด้านการศึกษาแล้วก็ทางด้านศิลปะ
ค่ะ
อาจารย์อ้อมไปศึกษาที่ไหนมายังไงคะ
ค่ะก็เอ่อจริงๆได้รับทุนเอ่อจากกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ได้ไปเรียนที่เอ่อต่างประเทศที่ประเทศอเมริกาค่ะก็ไปเรียนทางด้านสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ
ค่ะ
ก็รับทุนไปตั้งแต่ปริญญาตรีจนจบปริญญาเอกอะค่ะแล้วก็พอจบปริญญาเอกทางสาขานี้ก็กลับมาทำงานใช้ทุนตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ค่ะดูแล้วถ้าใครไม่รู้จักอาจารย์อ้อมดูแล้วโอ้โหจากการศึกษาที่จบมาเรียนมาทางด้านนั้นกับเสียงเพลงดูแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยแล้วอาจารย์ไปเขาเรียกว่าหยิบขิมขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองโดยแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆคือเป็นคนที่ชอบเอ่อรักเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กอะนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อคุณแม่เนี่ยก็คือสนับคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนให้เล่นดนตรีตั้งแต่เล็กก็เรียนทั้งดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยจริงๆดนตรีไทยเนี่ยเริ่มเรียนตั้งแต่เอ่ออายุประมาณหกเจ็ดขวบตอนประมาณปหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆคุณแม่ก็อยากจะให้เราได้มีกิจกรรมนอกเวลาเรียนตอนแรกก็จะพาไปเรียนรำเพราะว่าเป็นผู้หญิง
อืม
แต่ว่าเอ่อตอนที่จะพาไปห้องนาฏศิลป์เนี่ยค่ะเราไปเดินผ่านห้องดนตรีไทยก่อนแล้วเราก็ได้ยินเสียงว่าเอ้ยมันมีเสียงออกมาจากห้องนี้แล้วมันเป็นเสียงเพลงก็สนใจคุณแม่ก็เลยพาเข้าไปดูว่ากิจกรรมในห้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็วันแรกที่เข้าไปถึงก็ตื่นเต้นมากมันมีเครื่องดนตรีหลายประเภทมากเราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็ไปถามคุณครูว่าเครื่องดนตรีไหนที่มันเล่นง่ายที่สุด
อืม
คุณครูก็บอกขิมเนี่ยแหละเล่นง่ายเราก็ค่ะเราก็เลยเชื่อคุณครูก็ลองเล่นขิมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็วันแรกที่ไปเรียนปุ๊บก็ได้เจออาจารย์คุณครูท่านแรกนะคะก็
ง่ายสุด ค่ะ
ชื่อคุณครูกาญจนาอินทสุนานนท์นะคะก็เป็นท่านเป็นเหมือนกับหัวหน้าภาควิชาดนตรีไทยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะพอดีตอนนั้นเราเรียนประถมสาธิตประสานมิตรท่านมาช่วยสอนให้เด็กประถมด้วยแล้วก็เราไปเรียนวันแรกปุ๊บเนี่ยก็อาจารย์ท่านก็ไปคุยกับคุณแม่เลยบอกว่าเนี่ยลูกสาวดูชอบในการที่จะเล่นแล้วก็ตัวขิมเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรียนได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณครูก็เลยแนะนำให้คุณแม่เนี่ยพาเราไปเรียนนอกเวลาแบบไปเรียนกับคุณครูที่มหาวิทยาลัยนอกเวลา
ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะคือคุณครูก็เห็นแววแล้วเราก็รู้สึกสนุกกับการที่ได้ไปเริ่มเล่นตรงนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมช่วงที่เรียนอยู่อเมริกาได้นำขิมไปเล่นด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆมันพอเราเริ่มเล่นปุ๊บมันรู้สึกว่าเรามีเอ่อ เราสามารถที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรม
อืม
คือมันเป็นเครื่องดนตรีไทย แล้วเราจะเรียนต่างประเทศ เราก็รู้สึกว่าเรามีความสามารถตรงนี้
ค่ะ
เราน่าจะเอาติดติดตัวเราไปด้วย
อืม
แล้วมันน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมตรงนี้ ก็จริงๆมันก็ได้มีโอกาสจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเราไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยมันก็จะมีงานที่เขาเป็นงานเหมือนไทยเฟสที่เราจะเอาดนตรีไทย
ค่ะ
เอานาฏศิลป์ไทย เอาวัฒนธรรมไทย
อืม
อาหารไทย
ค่ะ
ไปเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้เอ่อได้ชิมอาหารไทย ได้ลองดูการแสดงอะไรของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทำทุกปี ก็รู้สึกว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก เพราะว่า
อืม
ชาวต่างประเทศเขาก็ไม่เคยเห็นอะไรที่เป็นไทยๆแบบนี้ค่ะ เพราะเขา
ค่ะ
ได้ได้สัมผัสใกล้ชิดเหมือนเราไปเล่นให้เขาดูแบบอยู่ในวงที่ใกล้ชิดเขาก็ชอบมาก
อืม อืม ฉะนั้นก็เรียกว่ามีฝีมือฝึกฝนขิมมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงที่เรียนต่างประเทศก็ได้นำไป
เผยแพร่
ติดตัวไปเผยแพร่ไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงนั้นพูดถึงการเรียนก็หนักพอสมควรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าขิมนี่เป็นเครื่องคลายเหงา แล้วมีโอกาสได้สอนเพื่อนต่างชาติไหมคะ
ค่ะ สอนนี่ไม่เคยเขาก็สนใจนะคะ
เขาสนใจไหม อืม
แต่คงยังไม่ได้สนใจถึงขนาดจะลงมาเรียน
อืม
แต่ก็แต่ก็ชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ยังไม่เคยสอน
ยังไม่เคยสอนค่ะแต่ว่าพูดถึงก็เรียกว่าคุณอ้อมเนี่ยก็มีชื่อเสียงดังมาดังมานานแล้วนะคะในโลกของโซเชียล
ใช่
เพราะว่าคุณอ้อมเป็นหนึ่งในผู้แบ่งปันความสุขผ่านเสียงเพลง โดยการที่เขาเรียกว่าออกทางสื่อต่างๆนะคะ โดยที่คนไม่รู้และที่สำคัญทุกวันนี้ก็ยังเขาเรียกว่ามีจิตใจใจบุญด้วย
ค่ะ
สามารถไปไปเล่นเพลงให้กับผู้บ้านพักคนชราด้วยใช่ไหมคะจุดประกายตรงนั้นได้ยังไงคะ
อ๋อค่ะ คือก็ไปปกติเป็นคนชอบทำบุญด้วยค่ะที่บ้านแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรามีความสามารถตรงเนี้ยเราก็มองหาช่องทางอะค่ะว่าเราจะเอาความสามารถเราไปไปทำบุญได้ที่ไหนบ้าง
อืม อืม ค่ะค่ะ
ก็อย่างวันเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยก็จะพยายามหาสถานที่ที่จะไปทำบุญก็มีเคยที่เคยไปนะคะก็จะมีบ้านพักคนชราที่เอาขิมไปเล่นแล้วก็เอ่อบ้านพักเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยค่ะก็มีเอาดนตรีไปเล่นให้น้องฟังบ้างหรือว่าตามโรงพยาบาล
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อที่มีผู้ป่วยมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะก็คือเคยมีคุณหมอที่ติดต่อเรามาผ่านทาง
ค่ะ อืม
Social Network ว่าเออเห็นเราเล่นดนตรีเขาก็เนี่ยเขามีโครงการดนตรีบำบัด
อืม
ที่จะช่วยเหมือนกับสร้างเสริมกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชวนมาว่าเออสนใจไหมที่จะไปเล่นแล้วก็เลยชวนเพื่อนๆแล้วก็เอาดนตรีไปเล่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะหาช่องทางแล้วพอเรา
อืม
เริ่มเล่นดนตรีลง Social Network ก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เขาเริ่มติดต่อเข้ามาเพราะว่าเห็นเราก็สนใจที่จะเล่นเพื่อสาธารณะด้วยอะไร
ค่ะ ค่ะ อาจารย์อ้อมเริ่มเล่น ดนตรีเล่นขิมเนี่ยลง Social มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็จริงๆตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่อเมริกาค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เริ่มลงยูทูบนะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเราอยู่ต่างประเทศ อยู่ไกลจากที่บ้าน อยู่ไกลจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มองหาช่องทางที่เราจะติดต่อสื่อสารกับเขาได้ยังไง ก็เลย
ค่ะ
เริ่มที่จะเขียนบล็อกอะค่ะ ก็เป็นเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าเราก็มีเริ่มเล่นขิมบ้างอะไรเงี้ย เราก็เอาเพลงตรงเนี้ยไปโพสต์ไว้ในบล็อก
อืม
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีคน search เข้ามา
ค่ะ
จาก keyword อย่างบางคนชอบฟังเพลงบุพเพสันนิวาสอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีจาก keyword บุพเพสันนิวาสมันมันเข้ามาที่บล็อกเราเยอะ
ค่ะ
แล้วคนเข้ามาฟังค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออเราเล่นไปเนี่ย จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้คิดว่าจะมีคนได้รับความสุขจากตรงนั้นเยอะ
ค่ะ
คือมีมีคนที่สนใจจะฟังแล้วได้รับจากความสุขจากเพลงที่เราเล่นเยอะขนาดนี้
อืม ค่ะ
ตอนที่เราเล่นเนี่ยบางทีเราตอนแรกเราก็คิดถึงแค่เออเราอยากเล่นให้คุณพ่อคุณแม่เราฟัง
อืม
ให้เพื่อนเราฟัง แต่พอเราเริ่มเปิดช่องทางตรงนี้ไปแล้วมีคนสนใจเข้ามาเยอะ ก็เลยเริ่มเป็นจุดที่เราก็เริ่มขยายออกไปค่ะ
ค่ะ
พออ้อมกลับมาเอ่อที่เมืองไทยปุ๊บก็เลยเริ่มลองที่จะอัดเป็นวิดีโอขึ้น
อืม
YouTube บ้าง เพราะว่าตอนที่อยู่เป็นบล็อกเนี่ยมันจะมีแต่เสียงเพลง
ค่ะ
จะไม่มีภาพอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเอ่อได้ลง YouTube มันก็จะเห็นภาพเอ่อเคลื่อนไหว
อืม
มือที่เรากำลังตีขิมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับ feedback กลับมาอีกเป็น positive กลับมาอีกเยอะเหมือนกันว่าเออเขาเริ่มไปจุดประกายให้หลายคนที่อยากจะลองกลับหันกลับมาเล่นดนตรีไทยบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีด้วย
อืม ตรงนี้เองเปล่าคะที่มันเป็น มันเป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญที่ทำให้คุณอ้อมรู้สึกว่า นอกจากเราแบ่งปันความสุขผ่านทาง Social แล้วเนี่ย เราควรจะไปหาช่องทางอื่น ๆ อีก
ค่ะก็จริงๆอะรู้สึกว่าตัวเองตอนแรกไม่คิดว่าความสามารถในการเล่นดนตรีของเราจะจะไปจุดประกายอะไรให้สังคมได้เยอะอะค่ะแต่พอเราได้ลองมาทำปุ๊บแล้วเห็นเสียงตอบรับที่กลับมามันก็เป็นกำลังใจกลับมาให้เราว่าเออสิ่งที่เราทำจริงๆก็ไปมีเป็นแรงกระเพื่อมอะไรเล็กๆในสังคมได้เหมือนกันอย่างเช่น
ค่ะ อืม
เอ่อคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ค่ะอาจจะรู้สึกว่าดนตรีไทยเป็นเรื่องน่าเบื่อโดยเฉพาะเด็กสมัยใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยสนใจที่จะเล่นดนตรีไทยแล้ว
ค่ะ อืม
แต่พอเราเอาดนตรีไทยเครื่องดนตรีไทยเนี่ยค่ะมาลองเล่นเพลงที่แบบประยุกต์ไปหน่อยนึงอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นหู
อืม ค่ะ
ไม่ได้เล่นเฉพาะเพลงที่เป็นเอ่อสุนทราภรณ์หรือเพลงไทยเดิมอย่างเดียว
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เขารู้สึกสนใจมากขึ้นมาได้เขาก็รู้สึกว่าเออดนตรีไทยก็เล่นเพลงแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออน่าจะลองหันกลับมาสนใจเล่นดนตรีไทยบ้าง
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่คือความสามารถเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะจุดประกายเล็กๆให้กับสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์เอาเวลาที่ไหนคะมาลง เพราะว่าจริง ๆ งานประจำก็ทำอยู่เป็นอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอาเวลาเลิกงาน
ค่ะส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเอ่อวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเล่นดนตรีแล้วก็อัดคลิปลงยูทูบ
อืม อืม ค่ะ แต่เท่าที่ทราบและที่เป็นคนติดตามเสียงเพลงของอาจารย์อ้อมด้วยก็เลยทราบนะคะ ว่านอกจากจะเป็นวิดีโอที่เล่นดนตรีแล้วก็ยังมีการรวมวง
ค่ะ
มีการรวมวงก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนที่มาแจมกันด้วย มีการร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เอ่อพอเราเริ่มเป็นที่รู้จักก็จะมีนักดนตรีที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็อยากจะมาลองเล่นขยายผลนะคะทำให้มันแบบว่าดูน่าสนใจมากขึ้นมีทั้งเอ่อเพื่อนๆที่เล่นดนตรีสากลแล้วก็จะลองมาเล่นเอ่อร่วมกับดนตรีไทยของเราหรือว่าจะเป็นนักดนตรีไทยอย่างน้องที่เป่าขลุ่ยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เห็นเราเล่นดนตรีไทยแนวสากลได้เขาก็จะลองอยากจะลองเข้ามาแบบ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเล่นด้วยร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อาจารย์อ้อมก็เปิดกว้างเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วจริงๆมันก็มีจุดเริ่มต้นจากครั้งหนึ่งที่เอ่ออ้อมได้รับเชิญไปงาน Ignite Thailand นะคะก็คือเป็นงานที่เอ่อเขาเป็นงานที่มีจุดประสงค์ในการที่จะจุดประกายให้กับคนในสังคม
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเขาจะเชิญอ่าวิทยากรเนี่ยไปพูด
อือฮึ
เป็นเวลาประมาณห้านาทีแต่พอดีอ้อมพูดไม่เก่งอ้อมก็เลยขอเขางั้นเดี๋ยวขอเอาขิมไปตีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเตรียมเพลงไปประมาณห้านาทีแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อตอนนั้นก็พยายามจะสื่อ message ให้กับคนที่มาร่วมงานว่าควรจะคืออยากให้เริ่มต้นจากตัวเองแล้วก็แล้วก็เอ่อเหมือนกับช่วยกันนะคะอยากให้ทุกคนในสังคมช่วยกันคือ
ค่ะ อืม
การจะทำให้สังคมดีขึ้นเราไม่สามารถทำด้วยตัวเองคนเดียวได้แต่ก็ควรจะเริ่มจากตัวเองเสร็จแล้วก็ชวนคนรอบๆข้างมาทำร่วมกันตอนนั้นก็เลยทำเป็นดนตรีแต่ว่าก็ชวนเพื่อน
อืม ค่ะ อืม
อ่าจากหลายๆที่มาเล่นด้วยกันแล้วก็ส่ง
ค่ะ
message ตรงนี้ให้มันดูมีพลังมากขึ้นค่ะ
อื ม นะคะ ค่ะ นอกจากขิมที่อาจารย์อ้อมถนัดแล้ว มีดนตรีชนิดอื่นที่เล่นได้อีกไหมคะ
ก็อ้อมเรียนทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะนะคะถ้าดนตรีสากลก็เล่นได้มีอิเล็กโทนนะคะที่
อืม
ที่ที่พอเล่นได้ <laughs> แต่ดนตรีไทยก็เล่นอยู่หลายอย่างแต่ที่ถนัดสุดก็จะเป็นขิมนะคะ
ค่ะ เป็นขิมนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าช่วงแรกนี้เรารับรู้เรื่องราวของอาจารย์อ้อมนะคะ ในการที่เธอรักนะคะ ในเสียงดนตรีไทยนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีขิม แล้วก็ที่สำคัญก็ยังแบ่งปันความสุขเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะคะ ในช่วงแรกว่าก็ยังแบ่งปันความสุขไปยังบ้านพักคนชราอะไรด้วย แต่ว่ายังมีอีกหลายสิ่งค่ะ ที่เรายังพูดคุยกับเธอไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมาติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของปิดทองหลังพระนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่กับอาจารย์อ้อมนะคะ หรือดรอาจทิพย์ธีระวงศ์กิจนะคะ เรียกได้ว่าอาจารย์อ้อมนั้นเป็นผู้ที่หลงไหลในเสียงดนตรีโดยเฉพาะขิมมาโดยตลอด และที่สำคัญยังเป็นผู้ที่แบ่งปันความสุขนะคะ ผ่านเสียงเพลง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อ้อมเล่าให้ฟังแล้วก็คือได้มีจิตอันเป็นกุศลที่ไปถ่ายทอดบทเพลงให้บ้านพักคนชราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้อาจารย์เล่าอีกสักนิดนึงว่าเวลาไปที่นั่นแล้วนะคะ เพลงที่ไปบรรเลงเป็นเพลงประเภทไหนอะไรยังไง
ค่ะก็ส่วนใหญ่เวลาจะไปก็จะเตรียมเพลงสุนทราภรณ์เพลงเก่าๆไปอะค่ะเพราะว่าจากที่เคยไปเล่นก็จะสังเกตดูว่าคุณตาคุณยายก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
request เพลงประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมไปแล้วก็เอ่อคุณตาคุณยายก็ชอบค่ะคือพอเราเตรียมเพลงอะไรที่ที่ที่ท่านรู้จักอะค่ะบางคนก็จะเริ่มร้องตามเริ่มเริ่มที่จะร้องตาม
อืม อืม ค่ะ
บางคนก็จะลุกขึ้นมารำตาม
อืม
จังหวะเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเพลงที่เขารู้จักเขาก็จะอินมาก
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
มันแตกต่างไหมคะ จากการที่ถ้าไปเล่นเพลงให้ผู้ป่วยฟังตามโรงพยาบาล
อ๋ออย่างตอนที่ไปเล่นให้ที่โรงพยาบาลก็จะเตรียมเพลงแบบว่าสบายๆเพลงที่ที่อาจจะฟังแล้วคือให้มันเป็นจังหวะแบบที่ให้เขารีแลกซ์อะค่ะ
อืม อือฮึ อืม
จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เวลาคุณอ้อมไปแล้วคุณอ้อมเห็นจากการที่เราไปบรรเลงเพลงให้เขาฟังแล้วอะ จากการสังเกตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่างที่ไปบ้านพักคนชรานี่ก็ครั้งล่าสุดนี่ก็รู้สึกว่าคือเรารู้สึกดีใจที่เวลาเราไปเล่นแล้วคุณตาคุณยายรู้สึกว่าเขาเขามีรอยยิ้มส่งกลับมาให้เราแล้วเขาสนุกกับการที่ได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วคือเหมือนกับเอ่อมีเสียงเพลงมาทำให้เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
ได้เอ่อร้องเพลงที่เขาเคยรู้จักบ้างหรือว่าได้ตบมือตามจังหวะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่ามันก็เราก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในเวลาช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่า
อืม ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ไปสร้างความสุขให้ให้กับอ่าคนชราที่
อืม อืม
อาจจะคือถ้าเราไม่ไปเขาก็อาจจะอยู่เอ่ออย่างใช่โดยที่ไม่มีกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงาๆเนาะ ค่ะ
ค่ะ
มีบ้างไหมคะที่มาบอกว่า โอ้ อยากจะให้อาจารย์อ้อมสอนหน่อย สอนขิมให้คุณตาคุณยายหน่อย มีไหมคะ?
ก็จะมีมาถามนะคะคืออย่างที่เราเล่นเอ่ออย่างอย่างที่อ้อมเล่นจบแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคุณตาคุณยายเข้ามาคุยด้วย
ค่ะ อืม
บางทีก็จะถามลูกเมื่อไหร่จะมาอีกอะไรเงี้ยมาอีกนะคะอะไรเงี้ย
อื ม
<chuckles> เราจะไปฟังเพลงที่ไหนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนั้นน่ะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ คุณอ้อมไปกับคุณแม่หรือไปกับเพื่อน ๆ คะ เวลาไปทำกิจกรรมกุศลแบบนี้
เอ่อ มีทั้งสองอย่างอะค่ะแล้วแต่โอกาสก็มีทั้งที่ชวนกันในกลุ่มเพื่อนก็จะมีหลายกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่แบบชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มมีทั้งที่ชวนนักศึกษาไปก็มีค่ะแล้วก็เอ่อกลุ่มที่เป็นเพื่อนนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีชวนกันไปเรื่อยๆแล้วแต่โอกาสคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะจะไปประจำอยู่แล้วถ้ามีแบบงานเอ่อวันเกิดของใครอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะหาที่ทำบุญกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่เท่าที่ทราบ
ก็จะไปไปเล่น
อาจารย์อ้อมตอนนี้นอกจากภาระหน้าที่ในการเป็นอาจารย์แล้วด้วย ก็เรียกว่าสอนก็หนักอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราถือเป็นอุปสรรคไหมคะในการจัดสรรเวลาที่เราจะไปทำกิจกรรมกุศลแบบนี้
ค่ะ อืม จริงๆมันก็เป็นอุปสรรคเล็กน้อย
อืม
คือเหมือนกับว่าพองานหลักเราค่อนข้างจะเยอะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเล่นดนตรีก็ซาซามาบ้างแต่ก็พยายามไม่ทิ้งอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีกลุ่มเพื่อนที่ช่วยกระตุ้นเอ่อชวนเราไปเล่นที่นู่นที่นี่บ้างอ้อมก็จะเอ่อรับส่วนใหญ่ก็จะรับไปเล่นเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะทิ้งตรงนั้นอย่างเวลามีคนชวนไปเอ่อถ้าเป็นงานบุญอย่างเงี้ยค่ะอ้อมไม่เคย
อือฮึ อืม อืม
จะถ้าถ้าไม่ติดอะไรจริงๆจะไม่ค่อยปฏิเสธ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้อาจารย์อ้อมมีคิว มีไหมคะ มีมาขึ้นคิวไหมแต่ละเดือน
เอ
ต้องไปไหนอะไรยังไง
่อ ช่วงนี้น่าจะไม่ชุกขนาดนั้นแล้วค่ะแต่ก็จะมีบ้างอย่างถ้าเดือนหน้าก็จะมีไปเล่นที่สถานทูตสิงคโปร์ช่วงนี้เขาจะมีเอ่อจัดงานที่ที่ครบรอบของประเทศเขาอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีสถานทูตไทยที่นู่นก็เชิญมาให้อ้อมไปไปไปร่วมเล่นเอ่อดนตรีไทยที่นู่นด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเด็ก ๆ ที่เขาดูแล้วเขาสนใจ อยากจะเรียนกับอาจารย์อ้อม อาจารย์สอนไหมคะ เปิดสอนไหม
ตอน <chuckles>
สอนขิม
อยากเปิดเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้ยังเอ่อยังต้องจัดสรรเวลานิดนึงอะค่ะก็ถ้าถ้างานเอ่อทางหลวง
อืม
<chuckles>
ค่ะ
งานที่ไปช่วยทางงานทางมหาวิทยาลัยถ้าเริ่มซาลงก็น่าจะพอมีเวลาได้แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำหลักสูตรเหมือนกันก็ก็คือสอนแต่ว่าไม่ได้สอนทางดนตรีก็จะไปสอนทางวิศวกรรมหุ่นยนต์อยู่นะคะอย่างตอนนี้ก็พยายามที่จะสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นหลักสูตรทางวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
เป็นที่แรกๆของประเทศไทยก็คือจริงๆสถาบันที่อ้อมทำงานเนี่ยเป็นสถาบันแรกในประเทศไทยที่เปิดให้ปริญญาโดยตรงทางวิศวกรรมหุ่นยนต์เลยค่ะแล้วตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดปริญญาตรีหลักสูตรปริญญาตรีเริ่มมาปีที่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จัดการเรียนการสอนรูปแบบที่อาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นคือเราจะเน้น
อืม
สร้าง motivation ให้กับเด็กในห้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับตรงนู้นก่อนก็ถ้าหลักสูตรตรงนี้เริ่มเริ่มเข้าที่เมื่อไหร่ก็น่าจะพอมีเวลาที่จะเอ่อมาพิจารณาที่จะมาสอนดนตรีได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ในมุมมองของอาจารย์อ้อม อาจารย์อ้อมคิดว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นเครื่องเยียวยา สามารถช่วยรักษาสร้างความสุขให้คนอื่นได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆจากที่ตัวเองสัมผัสอะนะคะการที่เราเล่นดนตรีมันเป็นการเหมือนกับทำให้เรารู้สึกสงบลงอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เราคือเวลาเรามีจิตใจที่วุ่นวายแล้วพอได้มาเล่นดนตรีแล้วก็เราฟังเสียงดนตรีที่เราเล่นมันทำให้จิตใจเราสงบลงอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอ้อมก็คิดว่าการที่หลายๆคนเข้ามาฟัง แล้วรู้สึกดีกับเสียงเพลงของเราเขาก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันนะคะจากจาก feedback ที่บางคนบางท่านที่ตอบกลับมาก็จะมีบางท่านเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่
ค่ะ
ก็ก็มี feedback กลับมาหลายคนเหมือนกันค่ะบอกว่าเนี่ยเปิดเพลงคุณอ้อมให้ลูกฟังทุกคืนเลยตอนนี้ลูกคลอดออกมาแล้วดูเป็นคนที่แบบใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเขียนมาเล่าอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึก เราก็รู้สึกดีใจไปด้วยว่าเสียงเพลงของเราสามารถที่จะคือจริงๆเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะทำอะไรได้มากขนาดนี้แต่พอเราได้ลองทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีคนที่ได้รับประโยชน์จากตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อันเนี้ยก็เป็นส่วนดีอันนึงของการที่เล่นดนตรีและเสียงดนตรีค่ะ
อืม ค่ะ ท้ายสุดให้คุณอ้อมนะคะฝากถึงคนที่อยากเป็นจิตอาสา แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรดี อย่างคุณอ้อมเนี่ยเป็นจิตอาสาโดยการที่แบ่งปันเสียงเพลงผ่านความสุขไปสร้างความสุขให้กับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับน้องๆที่เป็นจิตอาสาอยากจะทำแบบนี้บ้าง เขาต้องทำยังไงก่อนคะ
จริงๆอ้อมว่าเริ่มถามจากตัวเองก่อนว่าเราถนัดอะไร
อืม ค่ะ
การที่เราเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดเนี่ยค่ะเราจะเราจะรู้สึกมั่นใจกับการที่จะเอาความสามารถของเราตรงนั้นน่ะไปแชร์
อืม
คือพออย่างของอ้อมเนี่ยอ้อมรู้สึกว่าอ้อมถนัดในการเล่นดนตรี
ค่ะ
อ้อมก็จะพอเราถนัดปุ๊บเราเล่นปุ๊บมันจะเริ่มมีไอเดียเข้ามาค่ะว่าเราสามารถจะเอาดนตรีไปทำอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
ก็ถ้าจะฝากถึงน้องๆก็น้องๆอาจจะลองเริ่มถามตัวเองว่าเราถนัดเราชอบที่จะทำอะไรบางคนอาจจะชอบวาดรูป มันก็คือเราก็เริ่มลองมองโอกาสรอบๆตัวของการวาดรูปเราสามารถที่จะเอาวาดเอารูปที่เราวาดเนี่ย
ค่ะ
ไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แชร์ต้องมีจิตใจที่อยากจะแชร์
อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่เราเหมือนกับได้จากการวาดรูปหรือการเล่นดนตรีตรงนั้นเนี่ยให้คนอื่นมันก็จะเริ่มมองเห็นช่องทางจริงมันมีช่องทางอยู่ทั่วไปอะค่ะอยู่ที่ว่าเราจะมองหามันหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 และนี่เป็นเรื่องราวดีๆเลยนะคะ ของดอกเตอร์อาบทิพย์ธีระวงศ์กิจค่ะ อาจารย์อ้อมนะคะ หรือที่ทุกคนทั่วไปรู้จักกันในโลกของโซเชียล
ค่ะ
แน่นอนเลยว่าคนที่ชอบฟังดนตรีไทย ฟังเพลงเก่าๆ เพลงเดิมๆเนี่ยจะต้องนึกถึงอาจารย์นะคะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์อ้อมฝากไว้นะคะ การเป็นจิตอาสา แค่เราเริ่มคิดที่จะเป็นจิตอาสาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเริ่มที่จะคิดดีทำดีแล้วแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดีนะคะ ซึ่งการทำความดีนั้นก็ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ อยู่ที่ว่าถามตัวเองก่อนว่าเราถนัดแบบไหน แล้วก็พร้อมนะคะที่จะแบ่งปันความสุขนั้นนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการทำความดีสู่ผู้อื่นค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมนะคะมีเรื่องราวดีๆของผู้ปิดทองหลังพระนะคะ ก็สามารถเขียนเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมาได้ค่ะ ตามที่อยู่นะคะที่ขึ้นให้ทางด้านหน้าจอนี้นะคะ ทางรายการของเราก็จะร่วมกันค้นหาคนดีๆนะคะ และร่วมกันเป็นกำลังใจให้พวกเขาทำดีต่อไปค่ะ วันนี้หมดเวลาของปิดทองหลังพระแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย